บุ้ยดอกไม้งามพี่น้องค่ะพี่นี่อยากให้เห็นเนาะว่าดอกไม้งามขนาดไหนหน้าหนาวเป็นจั่งซี้ละจ้ะอู้สุดยอดสุดยอดค่ะ สีส้ม งามบ่คะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องพี่อันพี่นี่เฮ็ดอ่าสเต็กกอตเล็ตกอตเล็ตอันหมูค่ะพี่น้องผักก็มีแครอทถั่วบรอกโคลีค่ะพี่น้อง กับอันเฟรนช์ฟรายค่ะพี่น้องของสามี ของพี่นี่ก็สิมียำวุ้นเส้นค่ะพี่น้องยำวุ้นเส้นมาทำกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายๆพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายๆเครื่องยำพี่นี่ก็เฮ็ดแล้วเดี๋ยวพี่นี่สิอธิบายเนาะค่ะเนาะทำง่ายๆค่ะ นี่มาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้องยำวุ้นเส้นกับจิมีอันหมูยอกับเป็นกับปูอัดแค่นั้นพี่น้องค่ะ เครื่องเครื่องมันค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ Bon appétit mon cœur
Bon appétit.
อืมสามีมีความสุขได้กินอาหารเขาคือกันพี่น้อง พี่นี่สิใส่อันนี้ดอกมันจังสิงาม นี่จักสิแซ่บบ่แซ่บเด้อพี่น้องค่ะ ใส่ถั่วลิสงด้วยแซ่บบ่ที่รัก
Mm.
แซ่บ หลาย
La viande est très bonne.
เนื้อแซ่บเพิ่นนะพี่น้องค่ะ
Ça va acheter où?
อ่าบิ๊กซี
Mm.
เครื่องยำก็จะมีกระเทียมตำใส่บักพริกค่ะพี่น้อง กระเทียมตำใส่บักพริกเด้น้ำยำของพี่นี่ กระเทียมสามกีบพริกกันแดงจินดานี่ก็ประมาณหาหาหน่วยค่ะพี่น้อง แล้วก็อันน้ำกระเทียมดอง แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยน้ำปลาพี่น้องน้ำตาล พี่น้องแค่นั้นแหละ อืมบักนาวมันสุดยอดเลยพี่น้องค่ะ อืม
อร่อย
อร่อยมากๆ
แซ่บหลายบ่
แซ่บหลายอยู่จ้า มื้อนี้ก็สิมีของหวาน อ่า อ่าข้าวเหนียวมะม่วงค่ะพี่น้องเพราะว่ามีบักม่วงเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวจิ๊ดจ๊าดพี่น้องค่ะผู้อื่นเขากินบ่ได้ดอกเปรี้ยวป่านนี้ ไปอยู่ทะเลก็ยำยำยำวุ้นเส้น Comme ça. Couper un peu. Après. ถ้ากินสเต็กยามใดพี่นี่ต้องหาแนวอื่นกินพี่น้องพี่พี่นี่บ่มัก พี่นี่บ่มักอะสเต็กเนาะค่ะเนาะ
La viande est très bonne, la sauce est excellente, alors bravo.
เนื้อก็แซ่บซอสก็แซ่บพี่น้องค่ะ Aujourd'hui, tu donnes combien pour la sauce?
Ah, la sauce est neuf sur dix alors.
นั่นเต็มสิบเพิ่นให้เก้าพี่น้อง ซอสของพี่นี่ ซอสสเต็ก Des fois, de temps en temps, ça fait plaisir manger chez vous, hein.
Mhm.
Légumes, il est bonne.
Oui, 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 parfait.
สูตรพี่นี่กะเฮ็ดให้เบิ่งแต่งวดก่อนๆกับสเต็กคือกันกับแบบเดียวกันพี่น้อง ซอสสเต็ก มันมีขั้นตอนหลายอยู่พี่น้องคะ ต้องเบิ่งเอาบ่แม่นว่าอั่นเราสิบอกกันจั่งซี้บ่ได้ดอกพี่น้องต้องเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ว่าสิกินอั่น อั่นป่นเห็ดไข่พี่น้อง ก็เลยบ่ป่น ก็เลยยำวุ้นเส้น ป่นเห็ดไข่ก็ยังในตู้แข็ง ซื้อไว้ถ้ากิน <laughs>
Mhm.
J'ai de la chance d'être avec une femme qui sait cuisiner. En tout cas.
เขาว่าเขามีเขามีโชควาสนาดีพี่น้อง แล้วบอกเองในบางหนึ่งแล้วว่าโชควาสนาดีที่มีเมียเฮ็ดกับข้าวเป็นว่าซั่นพี่น้องค่ะ C'est vrai? จริงเหรอ
Hmm. ใช่
ใช่ครับ Quand il est fâché, il est toujours dit, tu achètes que la boîte pour nourrir à nous. Eh bien, il a dit.
Hmm.
J'ai pas beaucoup acheté la boîte, hein.
Hmm.
Légumes que je fais toujours comme ça. หาเรื่อง ผัวเก่าพี่นี่หาเรื่องว่าอั่นพี่นี่เปิดแต่อันกระป๋องให้ผัวกินว่าซั่นให้เลากินว่าซั่นกับลูก น้อยอีหลีเด้พี่น้องจั่งสิเปิดกระป๋องให้ลูกกินพี่น้องคะ อืม ตำวุ้นเส้นแซ่บ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด เครื่องครบ ปูอัด อ่าหมูยอ แต่ว่ามีหมูสับแล้วแต่เราสิใส่ดอกจ้ะพี่น้อง Les frites, il est meilleur que la dernière fois.
Mhm.
อืม
Ouais. Alors cent quatre-vingt-dix comme ça, ça va bien.
อันมันทอดนี่ ฟริตเฟรนช์ฟรายพี่น้องคะพี่นี่อบเอาเด้ บ่ได้เฮ็ดอันทอดพี่น้องคะถ้าทอดแล้วสิบ่อยากกินปานใด ซื้อหม้ออบไร้น้ำมันมาพี่น้อง ซื้อหม้ออบไร้น้ำมัน ตัดมันแล้วเรียบร้อย หั่นมันเสร็จสรรพเหมือนกับอันเฟรนช์ฟรายแล้วก็เราก็เอา น้ำมันคลุกคลุกคลุกนิดหน่อยแล้วก็ไปอบพี่น้อง ออกมากะก็ดีกว่าไปทอดพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่คือทอดแต่ว่ามันดีกว่าทอดพี่น้อง บางคนเขาก็บ่มักเพราะว่ามันบ่แม่นทอดเอาเนาะค่ะเนาะ อืม วุ้นเส้นแซ่บพี่น้องค่ะ ผัวว่าแซ่บผู้เฮ็ดก็มีความสุขเด้พี่น้องค่ะ แฟนเฮ็ดว่าเฮ็ดแซ่บ Si toi tu dis c'est bon, moi c'est c'est heureuse.
Mhm.
C'est normal, non?
Bon, ouais. Ouais, ça te, te demande quand même pas mal de travail, hein.
J'ai pas goûté hein, la sauce. Je mets comme ça.
Hum, bah,
J'ai pas goûté du tout.
mm. Tu veux goûter?
อืม
Mm, super bonne.
จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ อ่าภาษาฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะภาษาฝรั่งเศสอันเฟรนช์ฟรายเนาะค่ะเนาะมันทอดภาษาฝรั่งเศสว่า frites
Frites.
Frites ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีก่อนตัว อยู่ดีสวัสดีครับ
Mm. สวัสดีครับพี่น้องป้องไป
สวัสดีค่ะ พี่นี่ก็จะได้จบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนพี่น้องป้องไปสวัสดีค่ะ
Bye bye.